Om Shanti วันนี้วันที่ 8 เดือนมิถุนายนปี 2025 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ 15 เดือนพฤศจิกายนปี 2005 หัวข้อของเมอรีในวันนี้ก็คือ จงอยู่อย่างมีความรักด้วยหัวใจที่แท้จริงต่อพ่อและครอบครัว และสัญญาที่จะกลับมาเป็นอิสระจากการตรากตรำและเอาประโยชน์ของสัญญานั้น วันนี้บับดาดากำลังดูลูกๆที่สูงส่งของท่านในทุกๆที่ ผู้ที่มีสิทธิ์ในอำนาจปกครองตัวเอง และมั่นคงอยู่ในสภาพของความเคารพในตัวเองของพวกเขา ความเคารพที่พ่อนั้นได้ให้กับลูกๆนั้นยังสูงส่งยิ่งกว่าของตัวท่านเอง ท่านนั้นได้ปลดปล่อยลูกๆทุกคนจากการคุกเข่าอยู่แทบเท้าของท่าน แล้วทำให้พวกเขาเป็นมงกุฎอยู่บนศีรษะของท่าน ท่านนั้นได้เรียกตัวท่านเองว่าเป็นผู้รับใช้ของลูกๆที่น่ารัก ท่านนั้นได้ให้ความเคารพของอำนาจอันยิ่งใหญ่เช่นนั้นกับลูกๆ ดังนั้นลูกแต่ละคนนั้นพิจารณาตัวลูกเองมีความเคารพในตัวเองเช่นนั้นไหม อะไรคือคุณสมบัติพิเศษของคนผู้ที่มั่นคงอยู่ในความเคารพในตัวเองของเขา ใครที่มีความเคารพในตัวเองมากเท่าไหร่ เขาก็ยังจะให้ความเคารพกับทุกๆคนมากตามนั้น ใครที่มีความเคารพมากเท่าไหร่ เขานั้นก็จะอยู่อย่างถ่อมตนมากตามนั้น และก็ยังจะได้รับความรักจากทุกๆคน และอยู่อย่างมีความรักกับทุกๆคนได้ สัญลักษณ์ของคนผู้ที่มีความเคารพในตัวเองก็คือ เขานั้นจะรักพ่อ แล้วก็ยังรักทุกๆคนด้วย พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นอิสระจากการลืมพ่อและการทำผิด โดยการมีสำนึกรู้ของรูปรวมของลูกและขณะเดียวกันจงมาเป็นโยคีตลอดเวลา ลูกผู้ที่มีประสบการณ์กับตัวเขาเองอยู่รวมกับพ่อจะได้รับ เขาจะได้รับพร ขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างเป็นโยคีได้โดยอัตโนมัติ นี่ก็เป็นเพราะว่าที่ไหนก็ตามที่พวกเขาอยู่ พวกเขานั้นจะมีประสบการณ์อยู่กับการพบปะ ไม่ว่าใครจะพยายามทำให้พวกเขาลืมท่านมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะเป็นอิสระจากการลืมท่านได้ ลูกเช่นนั้นผู้ที่ไม่เคยลืมพ่อนั้นได้รับความรักจากพ่ออย่างสุดซึ้ง และดังนั้นพวกเขานั้นจะมาเป็นโยคีได้ตลอดเวลา เพราะสัญลักษณ์ของความรักนั้นคือการจดจำอย่างเป็นธรรมชาติ มายาจะไม่สามารถเขย่าแม้แต่ปลายเล็บ ความคิดของพวกเขา คติพจน์แทนที่จะสร้างข้ออ้างให้หาการแก้ไข แล้วลูกก็จะได้รับสิทธิ์ในการได้รับพร อัจฉะโอมชานติ